โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธต่อเช้าวันพรุ่งนี้นะครับก็ฟุตบอลอาจจะไม่เยอะมากครับดังนั้นบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีห้าตรงเช้ามืดเลยครับไปดูบอลอาร์เจนตินานะครับซานลอเรนโซจะเปิดบ้านเจอกับโกดอยครูซซานลอเรนโซชุดนี้เนี่ยนำโดยรูเบนอินชัวกุนซือนะครับผู้เล่นแกนหลักอย่างคาสตันแคมป์นูเฮดูบาริออสครับเอเรียนอีอาร่าคริสเตียนเฟเรรานะครับคู่หน้าเป็นอีวานเลกุยซามอนเล่นกับอดัมเบเรโรกัปตันทีมชาวปารากวัยครับในขณะที่โกดอยครูซนะครับดานิเอลโอดรากุนซือข่าวดีครับจะได้เฮอร์มันโลเปสเพลย์เมเกอร์พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมนะครับเล่นร่วมกับเฟเดริกรามูเซนโรเบโตเฟอร์นันเดสครับแนวรุกก็ฮวนเซยาร์โทมัสโคเบสนี่กองหน้าเป็นโทมัสบันดาโลนี่กองหน้าตัวเก่งนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันโกดอยครูซเปิดบ้านชนะมา หนึ่งศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมคือตามหน้าเสือใกล้เคียงนะครับเขาอาจจะมองซานลอเรนโซเป็นต่อเล็กน้อยกับการเล่นในบ้านแต่คู่นี้พี่เจตบอกเลยครับโกดอยครูซภาพรวมมาดีนะครับแถมได้เฮอร์มันโลเปสพ้นแบนกลับมาเกมแบบนี้น่าเสมอสูงมากนะครับดังนั้นซื้อสองมุมเชียร์ไปที่โกดอยครูซทีมเยือนครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่เสมอก็บุกชนะเลยในเช้ามืดวันพรุ่งนี้นะครับให้เชียร์โกดอยครูซเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย